สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็อยู่พระธาตุเชิงชุมค่ะ นี่นะคะ ยายจะพาดูตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเขามีงานเพิ่งจบไป พระธาตุก็อยู่ทางนี้นะคะ สวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นศาลานะคะ ยายเคยขึ้นไปไหว้ข้างบนแล้วนะคะ เคยยายมาหลายครั้งแล้วนะคะ ช่วงมีงานยายก็จะมาบ่อยอยู่ ตอนนี้เขาปิดอยู่นะคะ ขึ้นไปไม่ได้หรือเปล่าหรือว่าเข้าข้างหน้า ไม่แน่ใจนะคะ พระธาตุเชิงชุมจ้ะ เขาเพิ่งมีงานไปนะคะนี่ เวทียังไม่ได้รื้อเลย เวทียังไม่เก็บเลยหรือว่าจะมีงาน ไม่แน่ใจนะคะนี่ โคมไฟกำลังเอามานี่ ข้างบนกำลังซ่อมแซมอะไรอีกเนี่ย นี่นะคะเก้าอี้กำลังเยอะแยะเลยนะคะ ติดแอร์ด้วยนะคะกำลังช่างกำลังติดแอร์นะคะ เป็นศาลานะคะทางนี้ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้ด้านหน้าทางเข้า มันจะมีหลายทางนะคะ ด้านหน้าด้านข้างนะคะ ก็จะมีสิงห์อยู่ทุกด้านเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ แกะสลักสวยงามมากเลยนะคะ ข้างบนนี้เป็นรูปพระปางยืนเขาเรียกพระอะไรยายก็ไม่เข้าใจเรียกนะคะนี่ที่ยืนอยู่นะคะ เอฟ ซี พระธาตุเชิงชุมค่ะ ตอนนี้ยายอยู่พระธาตุเชิงชุม ยังไม่ถึงบ้านแม่นกนะคะ อาจจะถึงประมาณสองทุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ คุณดุษฎีนะคะ คุณภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ยายแวะมาไหว้พระก่อน พอดีไปบ้านบ้านแม่สวยมานะคะ ก็เลยได้แวะมาตรงนี้นะคะ เพราะว่าบ้านแม่สวยห่างกันไม่กี่ร้อยเมตรเอง ก็เลยแวะออกจากบ้านแม่สวยมาก็เลยมาตรงนี้นะคะ เพราะบ้านแม่สวยเป็นทางผ่านอยู่แล้วกับ พระธาตุเชิงชุมนะคะ อยู่ติดกันเลยกับบ้านแม่เขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บอัฐิที่ล่วงลับไปแล้วนะคะนี่ที่ยาวๆเป็นทางแนวเนี่ย คือเก็บอัฐินะคะ ผู้ล่วงลับไปแล้ว เป็นศาลาเก็บอัฐิทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยทั้งหมดเลยนะคะ มีแต่ศาลาเก็บอัฐิ ยาวถึงนู่นเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ อันนี้กำลังติดแอร์อยู่ ช่างกำลังติดแอร์อยู่จ้า สวัสดีค่ะ คุณลำไย ช่างกำลังติดแอร์วางโต๊ะที่สวยงามนะคะ ตอนนี้ ชอบข้างบนมากแต่ ดีนะเขาทำตะข่ายมาให้นกเข้าไปข้างในนะคะ เอาตะข่ายครอบไว้หมดมาให้นกเข้าไปนอน ทำดีมากเลยนะคะนกก็เข้าไม่ได้นะคะ พระธาตุก็อยู่ตรงนี้นะคะยาย นี่ ยายเคยเข้าไปในนี้แล้วนะคะ เข้าไปในพระธาตุนี้แล้วนะคะ เอฟ ซี ก็ทำบุญก็ทำบุญตรงนู้นนะคะ แล้วแต่เราจะทำนะคะทำน้อยก็ได้น้อยทำมากก็ได้มากทำมีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นไม่ต้อง ไม่ต้องทำฝืนกำลังตัวเองนะคะ ศาลานี่ก็จะสวยเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ เอฟ ซี สวยมาก แกะสลัก ไม่ใช่นะติดกระจกเงาแสงนะคะ ไม่ใช่แกะสลักนะ ติดเป็น เอ่อเหมือนเหมือนสำเร็จรูปแล้วแล้วก็เอามาแปะ ลวดลายก็สวยงามนะคะแต่ข้างบนน่ะเป็นรูปแกะสลัก ข้างบนนี้จะเป็นแกะสลักนะคะ อันนี้ ที่เข้าไปไหว้ยายเข้าไปหลายครั้งแล้วตอนนั้นก็จะมีพระอยู่ตอนนี้มีพระอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ พระ มีอยู่หนึ่งองค์นะคะ ท่านจะอยู่ขนาดนี้แหละ นี่นะคะข้างในจะสวยมากยายเคยมาหลายครั้งแล้ว พระมีอยู่สององค์นะคะ ก็จะมี เอฟ ซี นะคะเอาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้มาอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ยายมาหลายครั้งแล้วนะคะ ถ้าเราอยาก ซื้อของติดไม้ติดมือก็มีจำหน่ายนะคะ ตอนนี้มือหนึ่งถือ กล้องถ่ายคลิปมือหนึ่งถือกล้องไลฟ์ ไม่รู้จะเอามือไหนไป ขอพรเดี๋ยวนะต้อง stop กล้องไว้นะคะ เอฟ ซี ถึงจะไปขอพรได้นะคะ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปขอพรนะคะ ยายต้อง stop กล้องไว้ก่อน ตอนนี้ก็อยู่พระธาตุเชิงชุมค่ะ พามาไหว้ค่ะ อยู่พระธาตุเชิงชุม ไหว้ไปแล้วไหว้ทำบุญเผื่อ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ พระธาตุเชิงชุม พระองค์ใหญ่ สวยงดงามค่ะ เอฟ ซี นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ใครเคยมาแล้วบอกด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ พระธาตุเชิงชุมจ้ะ ใครเคยมามั่งแล้วคะ ตอนนี้ พระอาทิตย์ กำลังสะท้อนแสงกลับมา แล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ อยู่กับองค์พระธาตุ สวัสดีทุกคนค่ะ อันนี้เราก็อยู่ที่พระธาตุเชิงชุมค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เหมือนฝนจะตกเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะ เดี๋ยวยายก็จะลงไลฟ์เดินทางต่อแล้ว เมื่อกี้แม่โทรมาบอกว่าห้ามกลับห้ามไปดึก พอดียายก็ซื้ออาหารไปแล้วนะคะ ซื้ออาหารกินไปเรียบร้อย โอเคนะคะ สำหรับไลฟ์นี้แค่นี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์จ้าเดินทางต่อนะคะ